เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยกันบ้างหรือเปล่า รักเขามากกว่าตัวเอง ให้เขามากกว่าให้ตัวเอง ทุ่มเทความรักจงรักภักดีให้กับเขา เป็นฝ่ายติดต่อหาเขาก่อน เป็นฝ่าย reach หาเขาก่อน เป็นฝ่ายทักทายสวัสดี เป็นยังไงกินข้าวหรือยัง กินยาหรือยัง ถึงบ้านหรือยัง งานเป็นยังไง คุณเป็นฝ่ายที่ทำก่อนเสมอ เหนื่อยไหมคะ ได้รับในสิ่งเดียวกันกลับมาไหม ถ้าได้รับอะเซนดีใจด้วย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่หลายๆคน ถ้าคุณไม่ได้รับกลับมาในแบบเดียวกันนะคะ คุณก็ไม่ควรที่จะหลอกตัวเอง อย่าหาเหตุผลร้อยแปดมาหลอกตัวเองนะคะ ถ้าใครก็ตามที่อยู่ในใจของคุณ เขาไม่ได้ปฏิบัติกับคุณ อย่างที่คุณคู่ควรแก่การที่จะได้รับการปฏิบัติ คุณรู้ดีว่าแบบไหนนะ เซนบอกเราว่าอย่าหลอกตัวเอง อย่าหาเหตุผลมาทำให้คุณรู้สึกดี หรือว่ามาทำให้เขาแบบดูดีนะคะ คุณต้องอยู่บนโลกของความจริง ไม่ใช่โลกแฟนตาซี ในที่นี้ไม่ได้บอกว่าให้มองความสัมพันธ์ไปในด้านที่แย่ เพราะคนของคุณเขาอาจจะยุ่งมาก เขาอาจจะแบบมีปัญหา มีธุระ มีโน่นนี่นั่นที่ต้องจัดการนะคะ เขาต้องการสเปซ เขาต้องการเวลาในการ process อะไรก็แล้วแต่ มันก็มีอย่างนี้จริงๆนะ แต่ในหลายๆคนเนี่ยค่ะ ถ้าหายไปวันหนึ่ง สองวัน สามวัน แล้วนานๆทีค่อยตอบกลับคุณมา แล้วคำตอบของเขามันเป็นคำตอบที่สั้นกว่าที่คุณพิมพ์ไป เอาง่ายๆคือคนน่ะหนักขวา ส่วนเขาก็ตอบมาเหมือน feel เหมือนถามคำตอบคำ คุณพิมพ์ไปเป็น paragraph ไปหลายบรรทัดบางที แต่เขาตอบมาแค่สั้นๆ คุณต้องพิจารณาได้แล้วว่า เขาไม่ได้ให้คุณเป็นคนสำคัญขนาดนั้น แต่การที่คุณได้รู้ตัวว่าเขาไม่ได้ให้คุณเป็นคนสำคัญ มันไม่ได้แปลว่าคุณไม่ใช่คนสำคัญ และมันไม่ได้แปลว่าคุณไม่ใช่คนที่ไม่มีคุณค่านะคะ ถ้าอย่างเซนใช่ไหม เอาเฉพาะแค่ตัวเซนนะ เซนไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องทำตามนะคะ แค่แชร์ประสบการณ์ว่า อย่างเซนเนี่ย เซนก็นิ่ง อืม ในเมื่อเขานิ่ง เขาเงียบ เซนก็นิ่งก็เงียบ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรกลับมา เซนก็จะ reflect กลับไปแบบนั้น มันไม่ใช่การเล่นเกมนะ ไม่อยากให้ใช้คำว่า mind game อะแต่แบบเซนรู้สึกว่าอ้าวคุณ treat ฉันแบบนี้ ฉันก็จะ treat คุณกลับไปเช่นนี้เหมือนกัน ในเมื่อคุณตอบฉันช้า ฉันก็จะตอบคุณช้าเหมือนกัน อืม เมื่อก่อนเป็นคนที่ทำอะไรตามหัวใจ เป็นคนตาม เป็นคนให้ เป็นคนเต็มที่กับความรักมาก ทุ่มเทมาก ซื่อสัตย์จงรักภักดีมาก ให้เขาทุกอย่าง หมายถึงว่าทางความรู้สึกอะไรแบบนี้นะคะ เต็มที่มากๆ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมามัน มันเป็น bread crumbing อะ มันเหมือนกับว่าเราเป็น doormat อะเป็น doormat เหมือนเป็นพรมเช็ดเท้าของเขาอะค่ะ ที่เขาจะเดินมาเช็ดตอนไหนก็มาอะไรประมาณเนี้ยนึกออกไหมคะ มันดูไม่มีคุณค่าเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าเราให้เขาเป็นคน control สถานการณ์ ด้วยความรักเอยเตยหอมไงคะ ก็ยอมนะคะ แต่พอวันเวลาผ่านไปไอ้ความยอมยอมยอมเนี่ยมันเหนื่อยเหมือนกันนะทุกคน มันเสีย energy มันเสียแบบ กำลังใจ มันไม่ได้รับในสิ่งที่มันคู่ควรเซนไม่ได้บอกว่าการที่คุณให้อะไรใครไป ไม่ว่าจะด้านวัตถุเงินทองหรือว่าความรู้สึก ไม่ได้บอกว่าคุณให้ไปแล้วคุณจะต้องไปนั่งคาดหวังว่า คุณจะต้องได้นั่นนี่โน่นเป็นข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่กลับมา แบบนั้นมันคือการคาดหวัง มันไม่ใช่การให้ที่แบบให้จริง ๆนะคะ แต่ในที่นี้อ่ะการที่เราเป็นผู้ให้ไม่ว่าจะให้อะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นการ support กำลังใจความรู้สึกดีๆ การเงินหรืออะไรก็ช่าง คุณก็คู่ควรที่จะได้รับเช่นกันค่ะ การรับการให้มันจะต้องสมดุลมันจะต้อง balance กัน นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย การรับการให้มันต้องสมดุลกัน อืมมันถึงจะอยู่กันได้ มันถึงจะมีกำลังใจ มันถึงจะไปต่อได้ยาวนาน แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายให้ฝ่ายให้ฝ่ายให้ฝ่าย treat เขาดีมาก ทักหาเขาก่อนเสมอ ถามไถ่เขาก่อนเสมอ คิดถึงเขาโน่นนี่นั่นเขาแคร์เขาก่อนเสมอ แต่คุณไม่ได้รับแบบเดียวกันกลับคืนมาแบบนี้คือไม่สมดุล แบบนี้คุณจะเหนื่อย ถ้าใครที่มีความเป็น anxiety นะ เป็นแบบที่เขาเรียกว่า anxiety attachment นะคะ เป็นคนที่มีความกังวลอยู่แล้ว เป็นทุนเดิม แล้วไปเจอความสัมพันธ์ที่ประเภทที่เป็น avoidance หรือว่ากลุ่มพวกหลีกเลี่ยง อีพวก ซี อี โอ ทั้งหลายบางทีเนี่ย พวกตำแหน่งสูงๆ ใหญ่ๆ ที่เขายุ่งๆอะนะ แล้วเขาแบบไม่มีเวลาที่จะมา ใส่ใจเรื่องความรักความสัมพันธ์มาก เพราะเขาสนใจแต่เรื่องการเงินธุรกิจอะไรเงี้ยนะคะ มันมีจริงๆนะคะ อย่างคนรักของเซนก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ก็จะเป็น feel แบบไม่ค่อยมีเวลาให้ บางทีมีเรื่องอะไร มีเรื่องอะไรเขาก็จะไม่พร้อมที่จะคุยในเวลานั้น ไม่พร้อมที่จะ เอ่อ เจรจาในเวลานั้น เขาก็จะแบบเลือกที่จะหลีกเลี่ยงไป นะคะ หลีกเลี่ยงไปไม่พูด แล้วให้คุณอะ ไปคิดเอง เออเอง ตกผลึกเอาเอง ไอ้คนที่มันทน ทน ทน ทนก็ทน ทนจนจะเป็นประสาทนะคะ ทนจนจะเป็นบ้า <laughs> นะ คิดเอง เออเอง เจ็บเองหายเอง อะไรแบบนี้ เซนผ่านมาหมดแหละ เซนเข้าใจนะคะ การดิวกับ สภาวะของความวิตกกังวลของตัวเอง กับคนที่หลีกเลี่ยง ไม่ชอบสื่อสาร มันเป็นอะไรที่แบบ ที่สุดแล้วทุกคนนะ ในเมื่อมันไม่สมดุลวันหนึ่งคนเรามันมี limit เนาะ นะคะ หลายๆคนก็มี limit เหมือนกัน ฉันเชื่อว่าหลายๆคนที่มาเจอคลิปนี้คุณก็มี limit แต่ถ้าคุณยังไม่ถึง limit เดี๋ยวคุณจะได้ถึง ถ้าคุณยังฝืนยังฝ่าไป คุณยังไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง คุณยัง ไม่เข้าถึงคำว่ารักตัวเองอย่างแท้จริงอ่ะ คุณจะได้ reach limit นั้นแน่นอนนะคะ ถึงว่าใครที่ผ่านไปได้ยินดีด้วย แต่ใครที่ยังไม่ผ่าน เดี๋ยวให้คุณถึงจุดนั้นอ่ะเดี๋ยวคุณจะเข้าใจนะคะ แต่ถ้าคุณถึงจุดนั้นแล้วอ่ะ เซนมั่นใจว่าเดี๋ยวคุณจะมีหนทาง เดี๋ยวคุณอาจจะไปได้ยินได้ฟังอะไรบางอย่างที่มันจะเป็นการเปิดปัญญาของคุณ บุญทำงานค่ะ อ่า <laughs> บุญทำงานนะคะ กรรมดีทำงาน มันจะเริ่มเปิดปัญญาของคุณ คุณจะเริ่มคิดได้ เฮ้ย ความสัมพันธ์นี้มันมาสอนอะไร ความสัมพันธ์แบบนี้ คนคนนี้เข้ามาให้อะไรในชีวิตคุณ เข้ามาทำให้คุณตื่นรู้ในเรื่องอะไร คนคนนี้เข้ามาเป็นประสบการณ์ในด้านใด ถ้าเกิดคุณตั้งคำถามกับตัวเองแบบนี้ คุณจะไม่ค่อยรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ มันเป็นฟีลเหมือนกับว่าอะมองหาสิ่งดีๆ มองหาเรื่องดีๆ ในเรื่องที่มันแย่ๆ คือมันก็เป็นการตั้งคำถามเพื่อที่เราจะได้แบบทำ self reflection กับตัวเราเองนะคะ เนี่ยแหละ เราจะได้ถามตัวเอง เราจะได้รู้ เซนนะโห ช่วงที่อกหักอะเซนก็ปล่อยตัวหนักมากนะคะ ปล่อยตัวหนักมาก ดื่มทุกวัน อ้วนอะน้ำหนักขึ้น หน้าตาไม่สดใส ไม่เงา ไม่ bling ไม่ว้าวเลยนะคะ เออ อยู่แต่กับความคิดหมกมุ่น ความวิตกกังวล หน้าตานี้เหมือนราหูอมจันทร์ แบบนี้เลยนะคะ แต่พอวันหนึ่งที่เซนถึงจุดที่มันเบรกอะมันเบรกจริงๆอะค่ะ เหมือนประหลอดแตกอะทุกคนเคยได้ยินเคยเห็นประหลอดเนาะมันจะมี limit ของมันใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือมันประหลอดแตกไปแล้วอะมันพุ่งไปแล้วอะพุ่ง limit ไปแล้วอะมันเหลือแต่ความว่างเปล่าทุกคน มันเหลือแต่ความว่างเปล่าจนจนเซนได้มีเวลากลับมาทำ self reflection มาทบทวนตัวเอง แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเซนก็จะคิดได้ทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะว่าเออที่ผ่านมาทำไมเซนถึงทนได้ขนาดนั้น ที่ผ่านมาทำไมเราไม่รักตัวเองเลย ที่ผ่านมาทำไมเราถึงเซิร์ฟเขาขนาดนั้น เรากลัวอะไรเราขาดอะไร ทำไมเราถึงกลัวการเสียเขาไปขนาดนั้น เราก็ตั้งคำถามกับตัวเองอะค่ะ แล้วพอลองนึกทบทวนดีๆ โอ้โห แบบฉันทนมาได้ยังไง อืม นะคะ พอเราคิดได้เดี๋ยวมันมันจะค่อยๆดีขึ้นอะค่ะทุกคน พอดีขึ้นเซนก็กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาทำงาน กลับมาโฟกัสทำสมาธิทำอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็พยายามลดละพฤติกรรมที่มันไม่ได้ส่งผลให้เกิดสิ่งดีๆในชีวิตนะอย่างเช่น การออกไปดื่มสำมะเลเทเมาทุกวัน คือดื่มได้นะ ดื่มมาดื่มได้ แต่คุณต้องรู้ limit ตัวเองแล้วดูแลตัวเองได้ ไม่ใช่ดื่มจนหัวลาน้ำทุกวัน กลับบ้านดึกดื่นทุกวัน กลับมาเมาแอมันดูไม่ได้ทุกคน เออ แล้วปล่อยตัวจนสภาพคือโทรมคือพัง พังทั้งกายพังทั้งใจอ่ะทุกคน แต่เซนเชื่อนะว่าใครก็ตามที่ถึงจุดนั้น เดี๋ยววันหนึ่งวันที่คุณ ถึงแบบเขาเรียกว่าสปริงมันโดนกดทับที่สุดแล้วอะมันจะดีดขึ้นมาเสมอนะคะ ถ้าสิ่งกดทับนั้นอะ มันหลุดออกไป มันจะดีดขึ้นมาเสมอ เดี๋ยวคุณจะเริ่มสว่างขึ้น คุณจะดูแลตัวเอง คุณจะกลับมาใส่ใจ take care ดูแลตัวเอง มีเงินเป็นของตัวเองค่ะ ทำงาน พบผู้คนดีๆ appreciate พยายามขอบคุณ อย่าเรียกว่าพยายามเลย ฝึกขอบคุณในทุกๆสรรพสิ่งในชีวิต อะไรที่คุณคิดได้ อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณขอบคุณได้ ให้ขอบคุณ ตื่นเช้ามา มีอากาศหายใจอ่ะ คุณมีอากาศหายใจ คุณรู้ไหมว่า บางประเทศ ในโลกใบเนี้ย คุณไป search ดูในในช่อง แดงนะอ่ะช่องเนี่ยเหมือนเสื้อจะเนี่ยนะ มันจะมีบางประเทศนะคะ ที่ผู้คนเนี่ย จะต้องพกถังออกซิเจน เพื่อช่วยหายใจ มีปริมาณออกซิเจนต่ำมาก นะคะ มีคนที่เขาเป็น เขาไปทำสารคดีด้วยเซนจำชื่อไม่ได้ ลองไป search ดูแล้วกัน คือทุกคนคิดดูว่าคนแย่งอากาศกันหายใจอ่ะ คุณจะต้องมีถังออกซิเจนติดบ้านติดตัว ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดร่างกายของคุณมันไม่ได้แบบถูกสร้างขึ้นมา เพื่อที่จะปรับตัวเข้ากับสภาวะแวดล้อมตรงนั้นอ่ะ คุณอาจตุยได้นะคะ ซึ่ง คนเนี้ยเขาก็เกือบจะเป็นลมเลย มันทำให้เราเห็นอีกด้านหนึ่งของโลกว่ามันมีประเทศที่ปริมาณออกซิเจนต่ำมากแต่มีประชากรเยอะมากแล้วแย่งกันหายใจ แย่งอากาศกันหายใจต้องซื้อออกซิเจน มาไว้หายใจ มันมี ดังนั้นค่ะ ถ้าคุณตื่นขึ้นมาแล้วคุณขอบคุณออกซิเจน โคตร abundance เลยอะคุณมีออกซิเจนหายใจอะ คุณมีอากาศให้ได้หายใจ แล้วคุณได้ตื่นขึ้นมา ทำงาน คุณมีงานให้ทำ คุณมีเงิน คุณมีเงินเดือน คุณมีสังคมสภาพแวดล้อมที่ support คุณ คุณมีข้าวกิน ข้าวมื้อละห้าสิบบาท ข้าวข้างทาง คุณขอบคุณสิ อะไรที่คุณคิดว่าคุณได้จนเคยชิน แล้วคุณไม่เคยที่จะขอบคุณมันเลยอ่ะ คุณลองขอบคุณดู คุณลองเนี่ย อย่างเช่นพูดง่ายๆเนี่ยเรื่องอากาศนะคะ พอเซนได้ดูเซนก็โหเปิด เปิดกะโหลก เปิดกระบาล เปิดตาเปิดใจ เราได้เห็นว่าในโลกนี้มันยังมีอะไรมากมายที่เรายังไม่ได้เห็นนะคะ นี่แหละ ผ่านการอกหักไปได้ แล้วกู้กับกู้ตัวเองกลับคืนมาได้ เราจะฟื้นคืนชีพ เราจะดีขึ้น แล้วตอนนี้เซนก็ หันกลับมาทำสมาธินะคะ หากิจกรรมที่มันเป็นกิจกรรมเชิงบวก อืม ต้องบอกเลยว่าเซนพบพบคนน้อยลงนะ ไม่ค่อยออกไปปาร์ตี้เหมือนเมื่อก่อนนะคะ นี่แหละถึงจุดๆหนึ่งอาจจะอายุเยอะขึ้นด้วยมั้ง สามสิบกว่าแล้วนะคะ สามสิบสี่ละ สามสิบสาม กำลังจะเข้า สามสิบสี่ นะคะ มันก็หลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไป การเติบโตเนี่ย การตื่นรู้จากความสัมพันธ์เนี่ย สอนอะไรเซนเยอะ อืม ดังนั้นขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่คุณอาจจะยังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากทางจิตใจ ความทุกข์ความเศร้า ใดๆก็ตามแต่เซนขอให้คุณผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ผ่านไปได้แล้วนะคะ คุณจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆผ่านคอมเมนต์ เชิงสร้างสรรค์นะคะ เชิงให้กำลังใจก็จะดีมาก เซนขอบพระคุณมาก ส่วนใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว สุขสมหวังอยู่แล้ว เซนก็ขอให้คุณนะคะ สามารถที่จะรักษาความรักความสัมพันธ์ของคุณไปได้อย่างยั่งยืน ขอให้คุณมีความสุข ขอให้คนรักของคุณ ปฏิบัติต่อคุณดี รักคุณด้วยความซื่อตรง มั่นคง ซื่อสัตย์นะคะ ดูแลกันไปจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร <laughs> บางคนยังไม่แต่งงานนะคะ แต่รักกันก็ขอให้รักกันด้วยดีนะคะ ไปค่ะ บ๊ายบาย